สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับหม่องเล่นมื้อนี้ตอนนี้กำลังออกจาก
ที่พัก
ที่พักเมื่อคืนนี้ครับ โอ้ยพี่ว่าต้นไม้
บักลิ้นจี่
โอ้สะดวกสบายเลยครับเมื่อคืนน่ะ
หลวงปู่ ให้ที่พักพิงคืนหนึ่ง
ชื่อวัดเก่าวัดหนองค้อที่ ชื่อไม่เนี่ยรัตนชมพู
สายว่าง เข้ารู้เปล่าอู้คนวานจะเดียนหาคนด้วยน่ะ เนี่ย ยาวเหรอ
มีน้ำขังบ่ดี
คือวานจะเดียนหาคนด้วยน่ะ มีสามด้วย เป็นให้น้องเนาะเพิ่นก็วานแล้วเนาะ ยาวเหรอวะสอกแล้ว โอ้
กล้าลงสามได้
เอ้ย
ผมเรียนเร็ว
สิ่งตัววะ ค้างปูตรงนี้เลย ไอ้นี่เสียวว่าเพิ่นเนาะ
ร้านค้าหลายเนาะ ร้านค้าเลย สองร้านนี้เลย
มาอยู่คุณบ่มีอย่างเลยเนี่ย
นะ
บ่ใกล้บ้านบ่ใกล้หมู่บ้านบ่ใกล้ร้านค้าบ่ใกล้อย่างเลย เจ้ายางออกมาหมู่บ้านแรกไหนเป็นหมู่บ้านนี่แหละ นี่ร้านค้าเคลื่อนที่เขา
ผักมีซีใบ
พุ่มพวง
รถพุ่มพวง
แต่ทั้งทีก็ยังบอกว่าอันนั้นบ้านเขา
โอ้มันบ่แม่นให้หนองบันไดเด้อคันหม่องนั้นเขาว่าดี เอาก็บ่ออกเลยโอ้บ่จบเลย ร้านค้าหลายเด้อ
ยางออกมาว่า
เออ
วันสองหรือสามนี่แหละ
ผ่านไปแล้วโลนึงละ ต้องออกไปใส่ละ บ้านป่าอย่างเดียว เออ
ม้าหมดสละมันไก่เติบเลยนะ ไก่จากเมื่อนั้นออกมาอีกประมาณ20 โลมั้ง
ว่า10 โลอะจากหมองไอ้นั่นเราอยู่อะ
20 โล
บ้านเราพักอะ แต่ป้ายเพิ่นก็ติดไปไกลถึง
โอ้ย ว่าพายุเข้ามื้อนี้มื้อแรก
อะ
ใจละใจคอบ่ดี
ว่าเขาว่าที่27เลย
เข้าอีก4-5มื้อนะ
สี่หามือก็เป็นมือเขาหยุดเด้อล่ะ ก็25มื้อนี่แหละเออ24มื้อนี่แหละ
ดีมันดีมันหยุด3มื้อ4มื้อนี่แหละถ้ามันหยุดถึงดีนะพวก
ก็24มื้อก็มีงานอยู่เด้อล่ะบุรีรัมย์
อย่าหามมาตกเด้โซนนั้น
ก็บ่น่าตกดอก
แต่ตอนนี้นะไหนเขาภาคตะวันออก ทางตะวันออกแบบนี้แหละอีสานตอนล่าง
บ้านเขาก็ ครึมๆนั่นตกเลย บ้านเขาไม่บ้านเนาะ บ้านอะไร
อันซุ่มฉีดยาไว้ดีๆขายยาไว้มันถือคน
อย่าเพิ่นวัน ตั้งแต่เดือน5พุ่นนั่นน่ะ เออ
เบิ่ง สวนทุเรียนเป็นร้อยๆให้
พุ่นล่ะ
ยัง
น้ำ ยามใส่เบ็ดเนาะปื๊ดมันลงนี่นี่ ปลานี่มีเอาบ่เบิดบ่ไหววะ สวนทุเรียน สวนทุเรียนเป็น10ไร่พุ่นนั่น20ไร่พุ่นนั่นน่ะ
เกือบพันให้บุญวเนี่ยนี่ไหมว่า3-4ส่วนเลี้ยงกันพุ่นละจงวัดสุดป้าพุ่นไหม
การของคนละคนละเจ้า
เจ้าเดียวกันเบิด
ไฟประดับ
แม่น
อ่ะ
เจ้าเดียวกันเบิด
แสดงว่ารวยเติบก็
นะเมื่อกี้ตอนเพิ่นมาซื้อเพิ่นว่าเพิ่นเป็นตาใช่ไหมเนี่ย
มึงเนี่ย
เพิ่นมารู้เห็นเลย
เออ อี
แต่มีเห็นได้มั้ย นี่ว่ะ
เพิ่นก็มีทุนหลายเติบอยู่เนาะหลายล้านเติบอยู่เนาะ
ยูค้าหมองปลายูค้าห่างหมอตั้งให้นั่นให้เป็นตัน
ใช่อีกอ่ะ
แม่นเลย
อันนี้ของเพิ่นติน่ะ
อ่ะ
หาเศรษฐีเลยตัวซะนะ เออ
มันมายูค้าปลาเนี่ยแต่มีเห็ดเท่านั้น
บ่มีบ่มี
คอมเมนต์มา
เห็ดยูคาซะเหรอ
เออก็เห็นผมยูค้านั่น
เห็ดขมน่ะเห็ดยูคาน่ะนี่มันบ่ทันได้เอาดีเลยล่ะ
คิดว่า40,000ที่เราจะหามันรอบบ้าน หาแล้วปลาอยู่ช้างสินะ
เออกันโฮงๆสิมันจะมีอยู่แต่มันต้องเอากว่านี้
ตอนเขาพาขึ้นไปหาอยู่ในปลายูค้าแปลนเจอเลยเนี่ย กระป๋องมาก่อนได้ไงวะ
มา
มาแล้วเราออกมาแต่เช้านึงแล้ว
มาวัด
เขามีขึ้น เออ บ้านเพิ่น
ได้เกตบ่ล่ะ
โอ้แล้วฮอดแล้ว
บ่ได้เกต
เออครับพอแล้ว ว่า
บอกว่าให้คอรถคันที่แรงที่สุดแล้วนะที่จริงอันไหนเอาคันเบาแล้วก็แรงเพราะรถป่าวัดนะ
รถเฮาเนี่ยแรงที่สุดแล้ว บ่ล้มดอกเบิ่งสภาพดิน เออ คันเพิ่นเกรดอีกหน่อยเนาะ
เออเกตปั๊บอีกหน่อย
เอ้า ป้าเป็นว่าที่เอารถไถมา
คือว่าบอกเพิ่นมาปรับให้อีกหน่อยเนี่ย
สรุปแล้วบอมาวะ มาทันแล้ว ตั้งเลยท่าน
ตั้งเลยล่ะ
มองหน้ามองท่าเขาบ่มีเลย
อยู่ของหน้ามันเป็นของน้ำเคลื่อนที่
โอ้หน้ามัน สามีผมเจ้าวะ
ได้ของน้ำไหม
ฮะ
ได้ของน้ำ
โอ้
เนี่ย
เวลามาตัวยังไง
เออ เอ๊ะเป็นตามีเห็ดเพิงโคมไม่ดีอะ อย่าไปเด้อวางนะ
เวลามากมากเนี่ย
อย่าไปเด้อ
สภาพ
นั่นจะไปเด้อ
โมลมเนาะดินอีกนะ
โอ้เพิ่นต้องมาเกตดีๆเนาะ
เออก็เกต
<laughs> เบาปั๊บบลงปุ๊บลงซะแล้ว
ไป
เสียอยู่วะ
ไปอยู่ดอก
เอารถไถมาเขาก็ดันเองเลยก็ได้นะ
วางผ่านหน้าที่
นี่ผมจอดรถ
ชี้ยำก่อนครับ
เป็น มองจอดรถกับมองขายของน่ะ
ชี้เบิ่งก่อน
โอ้ยโลกโลกนี้ดีเนาะคนเตรียมงานไปล่วงหน้าตัวนี้
ต้องเตรียมละ
เออเฮ็ดดีหลาย
มันมีรถไถบ่เฮ้ยดันให้น่ะ พวกเจ้าพากันตั้งเวทีเด้อ นี่ปรับให้
ไม่เอาไม่เอาออกมาเลยโมเมนต์นั่นน่ะ ทีมงาน
บอกเพิ่นเลยบอก
แม่นั่นแหละผู้จัด
เพิ่นหาเพิ่นรถไถมาเลยเด้อ
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ